สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 8 นะวันที่ 8 เมษายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสำหรับฮานอย vip นี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ ออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะก็เอาเลขมาฝากทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ เด่นตามนี้เลยนะครับ6 7 8นะครับเน้นที่7นะกับ8นะ70 07 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับ8 0 0 8 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8นะครับแบบวันนี้จะเดือนหน่อยเพราะว่ามี ธุระอยู่ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ กดจดทันนะจดทันนะ จดไม่ทันก็ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูอีกรอบสองรอบก็ได้ประมาณนี้ <laughs> เจอโฆษณาก็ไม่ต้องกดทิ้งก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> เจอโฆษณาก็เปิดไว้แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำทำธุรกิจทำอะไรๆตามปกตินะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปเปิดไว้ที่อื่นนะล่ะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วออกมาโทรศัพท์มันก็หายเนาะ โทรศัพท์หายเลยแหละ หายไม่ใช่หายไปที่อื่นหรอกเขาหาเจ้าของไม่เจอเขาก็เลย เอามาคืนที่อาจารย์เพราะมีรูปอาจารย์อยู่ ในที่เขาดูประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะ พูดไปก็พูดไปสนุกสนุกไปอย่างนั้นนะบางทีมันก็ มีสาระแต่ส่วนมากมันไม่มีสาระเลยก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ